บทที่ 141 ไปไปไป กระจายกันออกไป ทหารจากกองทัพที่ 9 กระจายกำลังเข้าไปยังเขตต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการบุกของราชินีแมงมุม ภายในมือของทหารทุกๆคนถือเครื่องตรวจสอบพยายามสแกนหาสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะไปใต้ตึกที่ถล่มลงมา หรือว่าใต้ดินลึก ทุกๆแห่งที่คาดว่าน่าจะมีพลเรือนหลบซ่อนตัว หรือถูกสิ่งก่อสร้างทับถมล้วนถูกสแกนหา ตรงนี้ขอกำลังด้วย เราพบเจอผู้รอดชีวิต 5 คน ทหารจำนวน 10 คนรีบวิ่งไปยังตำแหน่งขอความช่วยเหลือ พลางมองหาจุดที่จะทำให้พวกเขาสามารถช่วยคนที่อยู่ใต้ซากตึกได้โดยที่ตึกไม่ถล่มลงมาทับเพิ่มกว่าเดิม ทางนี้เจอ1คน อาการโคม่า ทหารวิ่งวุ่นพยายามใช้ชุดเกราะเปิดทางเข้าหาพลเรือนที่ต้องการความช่วยเหลือ นอกจากจะเจอพลเรือนแล้วยังมีทหารอีกหลายนายเช่นเดียวกันที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของราชินีจนติดอยู่ใต้ซากอาคารบ้านเรือน ผู้บัญชาการครับ การช่วยเหลือเป็นไปตามขั้นตอนวิธีครับ ภายในห้องควบคุมของกองทัพที่ 9 ทหารมากมายที่นั่งรอในห้องเพื่อตรวจสอบและรับข้อมูล จากแนวหน้าที่เกิดสงครามระหว่างมนุษย์และแมงมุมค่อยๆรายงานสิ่งต่างๆที่กำลังดำเนินไปตามแผนการช่วยเหลือที่ทางผู้บัญชาการกองทัพที่ 9 และนายพลหลายนายช่วยกันระดมความคิดวางแผนช่วยคนออกมา แต่ผู้บัญชาการกองทัพที่ 9 ไม่ได้ทำแค่ช่วยเหลือเท่านั้น เขาต้องสรุปจำนวนความเสียหาย สรุปตัวเลขผู้เสียชีวิต ประเมินราคาที่ต้องจ่าย แล้วต้องเขียนรายงานแผนการรวมถึงวิธีการ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นตลอดการดูแลภารกิจเขต FC17 ส่งให้ทางสหพันธ์ทำให้ในห้องควบคุมมีนายพลหลายนายกำลังทำหน้าเคร่งเครียดกับการนำข้อมูลมาเขียนรายงาน ที่ต้องแก้แล้วแก้อีกจนมีหลายหัวข้อไม่เป็นจริง ผู้บัญชาการครับ ในส่วนนี้คิดว่าเหมาะหรือเปล่าครับ ดี เขียนได้ดี แต่ช่วยตัดส่วนนี้ออกแล้วใส่ชื่อคนของเราที่รับหน้าที่ดูแลลงไป ครับ รายงานถูกแก้และถูกเปลี่ยนใหม่ ภายใน 7 วันรายงานฉบับสมบูรณ์จะต้องเสร็จก่อนจะมีกองทัพใดกองทัพหนึ่งยื่นเอกสารตรวจสอบตัดหน้ากองทัพที่ 9 หากไม่รวดเร็วพอพวกเขาจะต้องมาเสียเวลาแก้ข่าว จึงจำเป็นต้องเขียนทุกๆขั้นตอนในแผนการให้ครบถ้วน และไร้ช่องโหว่การสั่งการที่เคยกระจายให้กับค่ายต่างๆได้สั่งการกันเอง ตัวแทนกองทัพที่ 9 ก็กลายเป็นผู้รับผิดชอบในรายงานที่เขียนขึ้น ผู้บัญชาการครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตตำบลเว้นไว้ก่อน เราจะใส่ภายหลัง แล้วเหตุการณ์ที่ทหารและชาวเมืองตายในเขตได้ 12 ระบุลงไปว่าระบบสื่อสารขัดข้องทำให้การสื่อสารในช่วงสำคัญล่มจนทหารที่รอคำสั่งทำอะไรไม่ได้นอกจากป้องกัน และรอคำสั่งจากทางกองทัพที่ 9 จะให้ลบข้อความที่บอกว่าทหารไม่เชื่อฟังคำสั่งออกไหมครับ ไม่ต้องใส่เอาไว้เช่นเดิมเพียงแต่ให้ระบุเพิ่มเติมลงไปว่าพวกเขาขัดคำสั่งเนื่องจากระบบสื่อสารล่มในช่วงสำคัญ จึงคิดว่ากองทัพที่ 9 ไม่สามารถสั่งการได้จึงคิดที่จะช่วยเหลือกันเอง แล้วก็ใส่หมายเหตุลงไปด้วยว่าทางเราได้เปลี่ยนไปใช้สัญญาณพลุเพื่อสั่งการต่อ แล้วมันไม่มีปัญหาใดๆทหารเหล่านั้นกลับไม่ยอมทำตาม ครับ ผมจะรีบแก้ไขครับ ผู้บัญชาการครับ แล้วเราจะอธิบายอย่างไรกับการตายของระดับ S ในช่วงแรกของภารกิจที่ส่งทหารทั้ง 12 ค่ายไปติดตั้งหัวรบในเขต FC17 เขียนลงไปตามความเป็นจริงที่ได้รับมา ระดับ S ที่ตายเขาพลาดท่า จึงเสียสละตัวเองด้วยการระเบิดชุดเกราะทำลายแมงมุมที่พยายามตามออกมาจากรังแต่ละคนที่ได้รับหัวข้อการเขียนรายงานภายในแผนล้วนแล้วพยายามหาข้อมูลมาอ้างอิงและทำให้รายงานที่ตนทำออกมาดีที่สุดสิ่งไหนที่สามารถแก้ได้และมีการระบุในแผนการไม่ชัดเจนชื่อของทหารภายในกองทัพที่ 9 จะถูกระบุเข้าไปเพื่อเป็นผู้สั่งการในระหว่างที่กำลังช่วยกันแก้ไขรายงานมากมายนี้เองนั้นหนึ่งในสายของระดับ S ก็ได้ส่งเข้ามาในระบบมุ่งตรงเข้าหาผู้บัญชาการกองทัพที่ 9 ทำให้เขาต้องย่นคิ้วพลางถอนหายใจออกมาเมื่อสายที่ไม่อยากรับที่สุดเพราะมักจะทำให้ต้องตามเช็ดตามเก็บเรื่องต่างๆของพวกตระกูลใหญ่โทรตรงถึงเขาพันตรีเจคอบมีปัญหากับภารกิจเก็บกู้อย่างนั้นเหรอสายถูกรับพลางมีคำถามส่งไปยังต้นสายทางฝั่งเจคอบที่ได้ยินคำถามจึงพูดสิ่งที่พบเจอมาผู้บัญชาการผมไม่สามารถเก็บกู้ซากราชินีไปส่งสหพันธ์ได้เป็นไปได้ยังไงกันในเมื่อผมรับรองภารกิจให้แล้วภารกิจที่ผู้บัญชาการกองทัพที่ 9 ออกให้มันช้าไป91อีกอย่างคนที่ส่งภารกิจเข้าสหพันธ์โดยตรงเป็นถึงหน่วยพิเศษดาวมฤตยูแล้วทำไมถึงไม่ขอช่วยเหลือล่ะอย่างน้อยเราก็ได้ผลประโยชน์ร่วมคนที่ได้รับภารกิจไม่ให้เราร่วมมือด้วยผมต้องการให้คุณเขียนรายงานช่วยผมงานนี้ผมไม่ต้องการให้ชื่อเสียงของผมเสียหายได้กลับมากองทัพก่อนมีอะไรค่อยคุยกันช่วงนี้ผมกำลังยุ่งกับการเขียนรายงานทั้งหมดผู้บัญชาการแสดงสีหน้าไม่พอใจหลังจากวางสายเดิมทีหน้าที่ของมันก็เยอะพอแล้วทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเขต FC17 รุนแรงพอจะทำให้มันถูกย้ายหรือไม่ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งกลับต้องมาคอยตามเช็ดเรื่องไม่เป็นเรื่องของพวกตระกูลใหญ่ที่ยังคงทำงานเพื่อหวังผลประโยชน์จากสหพันธ์ทำให้มันโกรธมากแต่ก็ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้เพราะว่าภายในห้องควบคุมมีตระกูลใหญ่อยู่อีกเยอะมันจึงต้องระงับความโกรธคุณน็อตรายงานของผมเสร็จหรือยังเสร็จแล้วครับผมระบุทุกๆอย่างลงไปแล้วรวมไปถึงการกระทำของพันตรีเจคอบรับรองได้เลยว่าเขาจะไม่ได้อะไรจากเหตุการณ์นี้เลยแอเชอร์กวาดตามองไปรอบๆพลางสังเกตร่างของราชินีที่อยู่บนรถว่ามีชิ้นส่วนไหนขาดหายไปหรือไม่มีกองทัพใดใช้ช่วงชุลมุนวุ่นวายขโมยไปหรือเปล่าด้วยการมีระบบทำให้แอเชอร์สามารถตรวจสอบได้ว่าชิ้นส่วนใดที่ยังไม่ครบไม่ว่าจะเป็นร่างที่ราชินีลอกคราบทิ้งหรือว่าร่างจริงที่หดเล็กลงเหลือ50 เมตรทุกๆร่างจะต้องสมบูรณ์ก่อนส่งไปสหพันธ์ร้อยตรีครับเราเก็บทุกๆอย่างมาได้แล้วครับดีบอกคนของเราเตรียมตัวเดินทางกลับผมขอตรวจสอบมันอีกครั้งแอเชอร์มองไปยังรถคันที่เขาจะนั่งไปตำแหน่งนั้นมีชิ้นส่วนสมองและชิ้นส่วนที่สำคัญมากๆถูกแยกส่วนวางเอาไว้สาเหตุที่เขาต้องแยกพวกมันออกมาก็เพราะว่าถ้าส่วนเหล่านี้หายมูลค่าร่างกายของราชินีจะตกลงไปในทันทีระบบมีอะไรหายไปหรือเปล่าแจ้งเตือนชิ้นส่วนขาซ้ายหนึ่งข้างหายไปหายเหรอแอเชอร์บินวนรอบๆรถบรรทุกทั้ง21คันปรากฏว่าชิ้นส่วนขาซ้ายของราชินีหายไปหนึ่งข้างจริงๆเขาจึงขอให้หัวหน้าแอนเดอร์สันและหน่วยพิเศษ special คนอื่นๆช่วยเฝ้าเอาไว้ก่อนส่วนตัวของเขาจะออกไปตามหาอีกหนึ่งขาที่หายไป ถ้าจำไม่ผิดมันหล่นอยู่แถวนี้นี่แอเชอร์จำได้ว่าขาซ้ายที่หายไปเขาเป็นคนลงมือตัดด้วยความใหญ่ของมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหายไปยิ่งเป็นขาของราชินียิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถูกทำลายในระหว่างกองทัพที่เจ็ดเก็บกู้จะต้องมีคนขโมยมันไปอย่างแน่นอนแม้จะไม่ใช่การขโมยขึ้นรถกลับออกไปในตอนนี้มันก็อาจจะเป็นการขโมยไปซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งใกล้ๆนี้ไว้หลังจากเหตุการณ์ทุกๆอย่างจบลงค่อยกลับมาขุดกลับไปก็ยังไม่สายขาของแมงมุม9ดาวแล้วยังเป็นราชินีไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายต่อให้จะเป็นขาเพียงหนึ่งข้างก็สามารถหลอมสร้างอาวุธทรงพลังได้แจ้งเตือนตรวจพบชิ้นส่วนที่หายไปใต้ดินลึก3 เมตรจุดสีแดงชี้นำทางจนกระทั่งแอเชอร์ตามมาถึงเขาจึงมองจ้องบริเวณหน้าดินดูเหมือนว่าจะมีคนขุดเพื่อนำขาราชินีไปฝังดินอย่างที่เขาคาดการเอาไว้การมีชิ้นส่วนราชินีหายไปในการร่วมมือกันของกองทัพมากมายไม่ใช่เรื่องแปลกหากจะโทษและตามรอยก็เป็นเรื่องที่ยากเกิดกว่าจะทำเฮฟาวีสตันบารึม skill ขวานสับลงไปบนพื้นดินจนพื้นแตกละเอียดเหล่าทหารที่กำลังช่วยชาวเมืองต่างก้มต่ำพลางแสดงท่าทางตื่นตระหนกออกมากลัวว่าจะมี monster โผล่ออกมาอีกแต่เมื่อพวกเขาเห็นต้นตอของคนที่ทุบทำลายหน้าดินจนทำให้เกิดเสียงทุกๆคนต่างกลับไปทำงานเช่นเดิมปล่อยให้แอเชอร์ลากขาราชินีลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ามุ่งหน้ากลับไปยังจุดที่กองทัพที่เจ็ดรวมตัวกันไปกันเถอะครับชิ้นส่วนราชินีน่าจะเพียงพอแล้วแอเชอร์บอกทุกๆคนให้เตรียมพร้อมภารกิจส่งมอบร่างของราชินีไปยังสหพันธ์เป็นงานที่ต้องรีบทำหากนำกลับไปเก็บไว้ในกองทัพที่เจ็ดชั่วคราวนั้นถ้ามีชิ้นส่วนหายไปกองทัพที่เจ็ดจะต้องรับผิดชอบบรืนขบวนรถบรรทุกค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากเขตได้12มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือเพื่อใช้เส้นทางเขตอื่นที่ไม่ใช่เส้นทางผ่านของราชินีระหว่างนี้เองทหารที่ผู้บัญชาการกองทัพที่เจ็ดส่งมาจากกองทัพก็ได้กระจายกันไปบนรถบรรทุกพยายามป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนใดหล่นระหว่างขนส่งไม่เพียงเท่านั้นยังต้องตรวจสอบรอบๆอีกด้วยเผื่อจะมีใครบางคนต้องการขโมยระหว่างขนส่งแอเชอร์นายทำได้ยังไงกันหลังจากที่หัวหน้าแอนเดอร์สันได้มานั่งกับแอเชอร์ที่อยู่บนหลังรถบรรทุกอีกครั้งจึงได้ถามความจริงตอนนี้ไม่มีกล้องไม่มีสิ่งของใดๆบันทึกผลความลับจะอยู่กับพวกเขาสองคนตลอดไปแต่แอเชอร์ไม่ต้องการให้ใครรู้ความจริงเกี่ยวกับระบบจึงทำเพียงแค่ยิ้มพลางตอบด้วยคำพูดเดิมเหมือนที่ผู้บัญชาการเคยถามมาก่อนผมก็แค่มี skill ที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งตัวเองได้เท่านั้นการใช้มันทำให้ผมดึงพลังของชุดเกราะออกมาจนเกินขีดจำกัดได้แน่ใจนะหัวหน้าจะลองดูไหมล่ะแอเชอร์ยิ้มตอบจากนั้นเขาก็นำธนูขึ้นมาถือเอาไว้ในมือสิ่งน่ากลัวมากที่สุดในตอนนี้คือกองทัพระหว่างที่ทหารจำนวนมากส่งคนมาช่วยเหลือและอยู่ในช่วงเดินทางกลับมีโอกาสสูงที่ใครบางกลุ่มจะได้รับคำสั่งให้ขโมยชิ้นส่วนราชินีกลับไปนายไม่ต้องกลัวมากขนาดนั้นก็ได้เราพาคนมาเยอะมากการคุมกันนี้ปลอดภัยเว้นแต่อีกฝ่ายจะมาเยอะแต่ผมไม่ได้กลัวพวกมันมาเยอะสิ่งที่ผมกลัวคือพวกมันโจมตีแล้วหนีไป สิ่งที่แอเชอร์ระวังไม่ใช่เพียงแค่คนของกองทัพที่ 9 และกองทัพอื่นๆที่ต้องการปล้น เขายังคงระวังกลุ่มคนนกสีแดงอีกด้วยเพราะมันเคยขู่เขาเอาไว้ว่าจะส่งสิ่งที่เหนือกว่ามาจัดการ หลังจากเขาจัดการระดับ S ไปก็ได้มีคนซุ่มยิงจากระยะไกล จากกระสุนที่ใช้สามารถฆ่าระดับ S ภายในชุดเกราะมาร์กเอ็ดได้ เขาจึงต้องระวังให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ครั้งต่อไปต้องตกอยู่ภายใต้ใจกลางระเบิดพรึบไอพ่นชุดเกราะบินวนรอบๆขบวนขนส่งจากด้านหลังไปด้านหน้า ด้วยปริมาณรถบรรทุก 21 คันเรียงแถวตอนกัน และต้องวิ่งทิ้งระยะห่างระหว่างคันทำให้ระยะของระบบที่ใช้ตรวจสอบไม่ครอบคลุมเขาจึงต้องบินดูรอบๆเพื่อไม่ให้ใครนำระเบิดมาติดเอาไว้บนรถ บทที่ 142 ทุกคนเรามาถึงหน้าประตูทางเข้าสหพันธ์แล้วครับ แอเชอร์โล่งใจที่เจคอบไม่ได้มาดักปล้นระหว่างทาง เดิมทีเขาคิดว่ามันอาจจะแค้นจนมา ดักซุ่มโจมตีเพื่อทำให้การขนส่งล่าช้า และเขาต้องเสียชิ้นส่วนไปสักชิ้น อย่างน้อยๆการส่งชิ้นส่วนราชินีไม่ครบก็ทำให้กองทัพที่7ถูกลดแต้มได้เล็กน้อย ยังดีที่มันไม่ได้ทำอย่างนั้น จึงทำให้การเดินทางราบเรียบ ส่วนคนของกลุ่มคนนกสีแดงดูเหมือนว่าจะหยุดเคลื่อนไหว ตลอดการเดินทางล้วนแล้วเงียบไม่มีอะไรระเบิด หรือพุ่งเข้ามาโจมตีพวกเขาเลยสักนิดเดียว ทั้งที่เป็นโอกาสดีให้ลงมือ ดูท่าเรื่องที่ผู้บัญชาการกองทัพที่7ประกาศชื่อของพวก มันจะทำให้ต้องระวังตัวในการลงมือโจมตี ทำไมไม่เหมือนเดิม แอเชอร์เคยเข้าไปในสหพันธ์มาแล้วในชีวิตก่อน แม้จะเป็นเพียงแค่การแวะเข้าไปเติม พลังงานช่วงสงครามก็ตาม เขายังคงจำได้ดีไม่ว่าจะเป็นประตูทางเข้าขนาดใหญ่ และสิ่งก่อสร้างมากมาย แต่สิ่งที่เขาเห็นตอนนี้กลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง สหพันธ์ที่กำลังเดินทางไปตั้งอยู่บนถังลาดชันมีประตูบานใหญ่ติดบนเพดาน หากเดาไม่ผิดแอเชอร์คิดว่าฐานของสหพันธ์คงจะย้ายขึ้นไปตั้งบนดินแล้ว ซึ่งมันเป็นการย้ายที่รวดเร็วมากเพราะชีวิตก่อนกว่าที่มนุษย์จะสามารถสร้างชุดเกราะนาโนสูทได้ก็ใช้เวลามาก จนเขาอายุเข้าสู่วัย 30 แล้วต้องใช้เวลาอีก 5 ปีเพื่อบุกเบิกและสร้างเมือง ชีวิตนี้ทุกๆอย่างกลับเร่งรีบแม้กระทั่งฐานสหพันธ์ยังย้ายไปอยู่บนพื้นดินในช่วงที่เขาอายุ 15 ปีเท่านั้น แล้วเราจะผ่านประตูนี้ไปได้ยังไง แอเชอร์ถามหัวหน้าแอนเดอร์สันพลางหันหน้าไปถามน็อตด้วยเช่นกัน การเข้าสหพันธ์ไม่ใช่เรื่องง่ายจำเป็นต้องมีคำสั่งให้เข้าไป หรือมีการเรียกตัวถึงจะสามารถเข้าไปได้นำนาฬิกาข้อมือของนายแสดงข้อมูลภารกิจหน้าประตูเราก็น่าจะเข้าไปได้แล้ว แอเชอร์พยักหน้าทำตามคำพูดของหัวหน้าแอนเดอร์สัน ทันทีที่เขาเปิดรหัสยืนยันตัวตน ให้เซ็นเซอร์หน้าประตูรู้ว่าเขาเป็นใครอยู่สังกัดใด แอเชอร์ก็ได้แสดงรหัสภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้กับเซ็นเซอร์ ปิดยืนยัน ภารกิจเก็บกู้ซากราชินีแมงมุม กรุณาอยู่ในความสงบ ระบบกำลังตรวจสอบคน ผ่านประตู ปิดปิดปิไม้ไต่กูดอ ปิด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 เซ็นเซอร์สีแดงสาดส่องไปตามรถบรรทุกเพื่อตรวจสอบหาวัตถุระเบิด พลางตรวจสอบใบหน้าของทหารทุกๆคนที่ต้องการเข้าไปในพื้นที่สหพันธ์กระทั่งเซ็นเซอร์ตรวจสอบจบ ลำแสงก็หายไปพร้อมกับประตูขนาดใหญ่ค่อยๆเปิดอ้าปล่อยให้ทหารกองทัพที่7ขับผ่าน ยืนยันการตรวจสอบ แอเชอร์ แอสลาด และทหารอีก 121 คนผ่านได้บรืนขบวนรถบรรทุกทั้ง 21 เริ่มเคลื่อนตัวช้าตัวช้าวิ่งขึ้นไปบนถังลาดชันเพื่อออกจากใต้ดินมุ่งสู่พื้นดินที่สหพันธ์ขึ้นไปสร้างฐานภายใต้ขบวนรถค่อยๆวิ่งขึ้นไปนั้นทุกๆคนต่างพากันแสดงสีหน้าดีใจเมื่อได้ออกมาสูดอากาศหายใจด้านบนอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางสีหน้าของทุกๆคนที่กำลังแสดงความสบายใจแอเชอร์ได้กวาดตามองไปตรงหน้าพบเข้ากับถนนราดยางกว้างราว10 เมตรทอดยาวออกไปไกลหลายกิโลเมตรรอบๆถนนเต็มไปด้วยต้นหญ้ามากมายสูงเพียงเขาพร้อมกับมีรั้วลวดหนามวางป้องกันเอาไว้เป็นชั้นๆยิ่งกวาดตามองรอบๆให้กว้างมากกว่าเดิมนั้นแอเชอร์ก็เห็นป้อมปืนขนาดใหญ่มากมายไกลออกไปอีกมีกำแพงสูงใหญ่ล้อมรอบๆเขตที่สหพันธ์ขึ้นมายึดครองพื้นที่ที่เขาเห็นในตอนนี้ใหญ่มากโดยขนาดของสหพันธ์ที่สร้างบนพื้นดินในตอนนี้มีขนาดใหญ่กว่าชีวิตก่อนของเขาเกือบเท่าตัวสร้างความตกใจให้แอเชอร์ไม่น้อยกับความก้าวหน้าของมนุษย์ในชีวิตนี้บรึมเสียงป้อมปืนใหญ่หนึ่งในจำนวนหลายพันป้อมยิงกระสุนจนทำให้เกิดเสียงดังทันทีที่กระสุนปืนใหญ่พุ่งออกไปเป็นลำแสงสู่ท้องฟ้านั้นมันก็ได้พุ่งเข้าชนร่างของมอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่กำลังบินผ่านนับได้ว่าสหพันธ์ที่แอเชอร์เข้ามาน่ากลัวไม่น้อยสามารถจัดการมอนสเตอร์ต่างๆได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่ต้องพึ่งทหารจอดการสวมชุดสีขาวเหมือนกับชุดกักกันโรคเดินออกมาจากป้อมข้างถนนปิดทางไม่ให้แอเชอร์เดินทางต่อไปเขาจึงเดินลงจากรถแล้วแสดงรหัสเพื่อให้ทหารรู้ว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่แอเชอร์แอสลาดภารกิจเก็บกู้ร่างราชินีโอเคถูกต้องรอก่อนเราขอตรวจหาวัตถุระเบิดก่อนเหล่าทหารกระจายตัวกันเข้าตรวจค้นรถบรรทุกระหว่างนี้เองน็อตที่ได้ติดตั้งกล้องไว้กับรถบรรทุกทุกๆคันก็ได้จับตามองทหารพวกเขาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นยิ่งข้อมูลกลุ่มคนนกสีแดงแทรกแซงกองทัพเหล่าคนที่ตรวจสอบในตอนนี้ก็มีโอกาสสูงจะเป็นพวกมันหากการตรวจสอบระเบิดเป็นการติดระเบิดเข้าไปนั้นจะทำให้กองทัพที่7ต้องรับผิดชอบกับระเบิดที่จะเกิดในสหพันธ์เรียบร้อยตามรถคันสีขาวนี้ไปมันจะนำทางไปยังโกดังเก็บชิ้นส่วนร่างกายที่เก็บกู้มาแอเชอร์พยักหน้าบอกคนขับรถให้วิ่งตามรถคันสีขาวเข้าไปในสหพันธ์ระหว่างนี้เองเขาก็ปิดการใช้งานไอพ่นเลือกที่จะยืนอยู่บนรถคันหน้าสุดตอนนี้น่าจะปลอดภัยแล้วหากยังมีการลงมือเกิดขึ้นทั้งที่เขาเข้ามาในสหพันธ์คงต้องมีเรื่องใหญ่โทให้ทางสหพันธ์ได้จัดการอย่างแน่นอนเพิ่งเคยเห็นสินะตกใจใช่ไหมล่ะครับผมไม่นึกว่ามนุษย์จะกลับขึ้นมาบนพื้นดินเร็วแบบนี้แอเชอร์ตอบคำถามของหัวหน้าแอนเดอร์สันพลางมองไปยังตึกต่างๆมากมายโดยเฉพาะตึกหลังใหญ่สุดตั้งอยู่ใจกลางสถานที่แห่งนี้รูปทรงของมันเป็นพีระมิดสีดำไม่ต่างจากชีวิตก่อนบนยอดมีปลายแหลมของเสาสัญญาณทว่าการสำรวจของแอเชอร์ต้องหยุดลงกระทันหันหลังจากที่รถคันสีขาวนำทางพาพวกเขาวิ่งเข้าไปในโกดังขนาดใหญ่ภายในเต็มไปด้วยความเย็นไม่ต่างจากห้องเย็นเลยสักนิดชะลอชะลอพอพอดีค่อยๆเบรกขบวนรถบรรทุกค่อยๆวิ่งเข้าไปจอดในช่องว่างจากนั้นทหารที่มาด้วยกันต่างก็ลงจากรถปล่อยให้หน้าที่ขนศพราชินีเป็นของแขนกลขนาดใหญ่ที่ติดตั้งเอาไว้ในจุดจอดรถทันทีที่ระบบแขนกลยิงเซ็นเซอร์ออกมาสแกนศพกระบวนการเก็บกู้ของแขนกลก็เริ่มขึ้นโดยมีรถคันเล็กๆไร้คนขับวิ่งเข้ามารอรับชิ้นส่วนที่จะถูกแยกเก็บในที่ต่างๆชัวชัวการชำแหละร่างราชินีเริ่มต้นขึ้นด้วยความสามารถของแขนกล ทุกๆคนที่มองจ้องแขนกลที่กำลังตัดร่างของราชินีช้าๆด้วยพลังงานความเข้มข้นสูงจึงนั่งรอในตำแหน่งที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ระหว่างนี้เองแอเชอร์ก็ได้มองจ้องไปรอบๆปรากฏว่าออกจากกองทัพที่7ที่ส่งราชินีเข้ามาเก็บในโกดังแห่งนี้แล้วยังมีมอนสเตอร์อื่นๆที่สหพันธ์เก็บมาเช่นกันเพียงแต่พวกมันไม่ใช่มอนสเตอร์แมงมุมจากการสำรวจทุกๆตัวที่แอเชอร์เห็นเป็นมอนสเตอร์และ9ดาวที่น่าจะมาจากบนพื้นดินล่าได้แม้กระทั่งมอนสเตอร์9ดาวมากมายจะใจดำเกินไปแล้วแอเชอร์บ่นเล็กน้อยราชินีแมงมุมที่บุกเขตใต้ดินหากสหพันธ์ช่วยเต็มความสามารถคงไม่มีคนตายเป็นแสนๆแบบนี้เทคโนโลยีภายในโกดังแยกชิ้นส่วนที่เห็นล้วนแล้วน่ากลัวร่างราชินีที่แข็งแกร่งยังถูกแขนกลตัดขาดได้ง่ายดายหากสหพันธ์นำความน่ากลัวนี้ไปใช้ไม่มีทางที่กองทัพจะมีฐานตายเป็นแสนๆทันใดนั้นเขาก็ได้มองไปอย่างนาฬิกาเมื่อใครบางคนติดต่อมายังเขาติ้งแอเชอร์มองไปอย่างนาฬิกาข้อมือที่ได้รับข้อความบางอย่างเขาจึงเปิดเข้าไปดูปรากฏว่าในจดหมายที่ส่งมานั้นเป็นคำสั่งเรียกตัวของสหพันธ์ไม่ใช่คำสั่งของผู้บัญชาการกองทัพที่7แอเชอร์เกิดอะไรขึ้นมีคำสั่งจากหน่วยสำรองพิเศษดาวมฤตยูเรียกตัวผมครับจะได้กลับพร้อมกันไหมไม่รู้ครับไม่มีรายละเอียดใดๆเลยในข้อความบอกเพียงแค่ว่าจะมีคนมารับตัวของผมไปเท่านั้นหน่วยพิเศษ Special Hunt ที่อยู่ใกล้ๆหลังจากได้ยินคำพูดของแอเชอร์แล้วย่นคิ้วเพราะไม่เคยเจอคำสั่งเรียกตัวโดยไม่ระบุเนื้อหาแบบนี้มาก่อนทันใดนั้นรถฮัมวี่สีขาวก็ได้วิ่งเข้ามาในโกดังมุ่งตรงมายังตำแหน่งคนของกองทัพที่7พักเอียดสวัสดีครับร้อยตรีแอเชอร์กรุณาขึ้นรถไปกับเราครับแอเชอร์พยักหน้าก้าวขาขึ้นไปบนรถฮัมวี่มุ่งหน้าออกไปจากโกดังแห่งนี้ระหว่างเดินทางไปยังที่ไหนสักแห่งของสหพันธ์แอเชอร์จึงได้ถามพอจะรู้ไหมครับว่าผมถูกเรียกตัวไปทำอะไรต้องขอโทษด้วยเรามีหน้าที่เพียงแค่ไปรับคุณเท่านั้นเอาละครับถึงแล้วกรุณายืนนิ่งๆลิฟต์ตัวนี้จะพาคุณไปยังตำแหน่งเรียกตัวแอเชอร์พยักหน้าหลังจากเดินเข้ามาในตึกหลังหนึ่งมันไม่ใช่ตึกสำนักงานใหญ่เป็นตึกที่อยู่ด้านข้างทันทีที่เข้ามายืนในลิฟต์แอเชอร์ก็สำรวจรอบๆปรากฏว่าลิฟต์ตัวที่เขาอยู่ด้านในไม่มีปุ่มกดระบุชั้นที่ต้องการไปไม่มีการบอกชั้นที่ผ่านภายในลิฟต์ที่เพิ่งปิดประตูมีเพียงแค่ไฟสีขาวและผนังสีขาวเท่านั้นคลื่นแรงดึงจากการเคลื่อนที่ของลิฟต์ทำให้แอเชอร์ต้องจับราวที่อยู่ใกล้ๆภายใต้การเคลื่อนตัวของลิฟต์แอเชอร์ได้ให้ระบบตรวจสอบทุกๆอย่างปรากฏว่าการเคลื่อนตัวของลิฟต์ที่ยืนอยู่นั้นไม่ได้พุ่งขึ้นไปด้านบนหรือด้านล่างมันกำลังพุ่งไปด้านข้างก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวเข้ามาในตึกสำนักงานใหญ่แอเชอร์ที่ได้ยินเสียงหยุดตัวของลิฟต์เขานึกว่าประตูจะเปิดให้เขาเดินออกไปมันกลับขยับอีกครั้งโดยพาเขามุ่งหน้าลงไปใต้ดินลึกคลืนจะไปที่ไหนกันติ้งประตูลิฟต์เปิดอ้าออกเผยให้เห็นนักวิจัยสวมชุดสีขาวยืนรอแอเชอร์อยู่หน้าทางออกลิฟต์ราว3คนจากสิ่งที่เห็นแอเชอร์จึงระวังตัวเขาไม่รู้ว่าสหพันธ์ต้องการอะไรในตัวของเขาถึงได้ให้นักวิจัยมารอรับแบบนี้ต้องขอโทษที่ทำให้กลัวร้อยตรีแอเชอร์แอสลาดครับแอเชอร์พยักหน้าตอบรับเล็กน้อยเราทั้งสามเป็นนักวิจัยที่ถูกส่งมาตรวจสอบร่างกายของร้อยตรีโดยเฉพาะมีอะไรแปลกไปอย่างนั้นเหรอครับแอเชอร์ถามด้วยความสงสัยทันใดนั้นนักวิจัยคนหนึ่งก็ได้ยื่นแท็บเล็ตเปิดวิดีโอบางอย่างให้กับแอเชอร์ได้มองดู ปรากฏว่าสิ่งนี้คือวิดีโอการต่อสู้ของแอเชอร์ที่สู้กับราชินีแมงมุมด้วยชุดเกราะนาโนสูทที่ไม่สมบูรณ์ทางเราได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบร่างกายของร้อยตรีครับอันตรายไหมหากพบข้อแตกต่างหรือข้อผิดพลาดผมจะยังคงเป็นทหารหรือเปล่านักวิจัยทั้งสามสัมผัสได้ถึงความไม่สบายใจในน้ำเสียงของแอเชอร์แม้ใบหน้าของเขาจะยังคงนิ่งไม่ได้แสดงสีหน้าใดๆออกมาเลยสักนิดก็ตามน้ำเสียงและคำถามกลับทำให้นักวิจัยที่ส่งมาพอจะรู้ได้ถึงความกังวลไม่ต้องห่วงครับเราเพียงแค่ต้องการตรวจร่างกายเท่านั้นมันจะไม่มีผลกระทบอย่างแน่นอนแอเชอร์ออกจากลิฟต์เดินตามหลังนักวิจัยทั้งสามไปตามทางเดินสีขาวทอดยาวไปไกลทุกๆอย่างที่เขาเห็นเหมือนจะเน้นไปที่สีขาวจนดูสะอาดตาไม่ต่างจากเขตปลอดเชื้อทันทีที่นักวิจัยเปิดประตูห้องหนึ่งที่มาถึงแอเชอร์ก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากทางระบบบอกกับเขาให้รู้ว่ามันตรวจพบ Force Energy จำนวนมากร้อยตรีครับเมื่อเข้าไปในห้องแล้วให้เลี้ยวซ้ายจะเจอเข้ากับห้องหนึ่งด้านในมีห้องอาบน้ำจบตอนเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องได้ที่ True Wallet 0901973826